อืม
คำถามคือ ลุงตู่ลุงป้อมพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์เนี่ย จะไปยังไงต่อ
ครับแล้วไม่ถาม
อยู่ในอยู่ในหลังเสือมา
แล้วไม่ถามอีกปอนึงเลยเหรอ
ปอนั้นก็ประกาศมาปอป๊อกอะสามปอนี้จะเอายังไงต่อเพราะอยู่ในอำนาจมาเก้าปี
ปอป๊อก อ่า ครับต้องบอกว่าที่บอก
ลงลงจากอำนาจลงยังไง
ที่ปอป๊อกเนี่ยเลิกเล่นการเมืองอยู่แล้ว
บอกนานนะ
ประกาศตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งนะ แต่ต้องบอกว่าสองปอนี่ยังไม่รู้
สองปอตอนนี้ใช้คำถามนี้ใช้ประโยคนี้แหละแพ้แต่ยังไม่ยอมตอนนี้
ครับ อืม
อารมณ์แบบนี้
ลุง ลุงตู่ฝั่งคุณอะยอมยัง
ยัง
ยังอะ
ทำไมถึงบอกว่าลุงตู่ยังไม่ยอม
ยังไม่ยอมยังก็ถ้าคนยอมเนี่ยต้องประกาศผมแพ้แล้ว
แล้วก็แสดงความยินดีแสดงความยินดีฝั่งนู้นด้วยนะ
ยอมแสดงความยินดี เลยขอให้อะไรนะฝั่งนั้นเนี่ยที่ชนะนำพาประเทศต่อ
เออนะซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ยินคำนี้
อ่า
ยังยัง
ยังไม่ได้ยินอ่ะ
แล้วก็มีตัวแปรเยอะไง
ครับ
ฝั่งนู้นล่ะ
ฟังลุงป้อม
ยอมยัง
ยังครับ
ยัง
ยังรออยู่ครับ
ฝั่งลุงป้อมยังรอลูกฟุกใช่ไหม
รอ รอ
ยัง
และรอครับ
ครับอืม
คนเป็น sniper เนี่ย
ยังยัง
ต้องรอครับ
แล้ว
ซุ่มอยู่งั้น
แล้วนี่มายังไงเนี่ยโค้ดลับอะไร
แล้วก็บอก เพราะที่บอกนี่ว่าลุงตู่ก็ยังไม่ยอมยังไม่พูดเนี่ยก็คือว่าตอนประชุมพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อ
ไม่ยอม
ยี่สิบสอง
อ๋อ
พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ครับ
บอกพูดกับลูกพรรคเหรอ
อ่า
พูดกับลูกพรรคแล้วลูกพรรคทุกคนมีพลังครับและรอเช่นเดียวกัน
นิ่งๆเลย
มันมี
ลุงตู่บอกว่าเราต้องนิ่ง
อ่า
ทุกคนเนี่ยตอนนี้ได้มาแสดงความยินดีเสร็จก็บอกทุกเราต้องนิ่ง
ครับ
ปล่อยให้เขาไปจัดตั้งรัฐบาลของเขา
ครับ
นะฮะเดี๋ยวก็เป็นโอกาสของเราเอง
อ่า
โอ้คำนี้ไง
ก็คิดว่ายังยังมีโอกาสส้มจะลูกบอลจะหล่นใส่เท้า
ทุกคนในรวมไทยสร้างชาติก็ประเมินบอกว่ายังมีโอกาสหรือว่าฝ่ายเนี้ยฝ่ายขั้วอำนาจเก่าเนี่ยยังมีโอกาสกลับมาเป็น
อ่า
ไปตีความแบบนั้นเลยเหรอเดี๋ยวเป็นโอกาสของเราเองหมายถึงเลือกตั้งข้างหน้ามึง
อืม
ไม่รู้
อ้าวหลังเสือของสามปอตอนนี้ท่าทีหลังจากนี้ก็เป็นยังไง
ก็บอกว่าปสองปอนุพงศ์ปป๊อกเนี่ยนะยุติการเมืองอันนี้ประกาศตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง
ลงอย่างชัดเจน
ลงอย่างชัดเจน
ไม่
ว่าเวลาประกาศแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่เป็นจำเลยเลย
อ่าเดี๋ยวก็ว่ากันแล้วก็ลงแล้วเสือจะกัดไหม
อ่า
อ่า
ปหนึ่งเป็นไง
โอ้ตอนนี้ปหนึ่งยัง ตึงตรึงอยู่ที่ป่าลอยต่อและบ้านนายพลครับ
อ่ะ
ขนาดขนาดมีคนเนี่ยไปบอกว่าลุง ยอมเถอะเพื่อโอกาสจะได้เข้าร่วมรัฐบาล
ลุงว่าไง
ลุงยังไม่ยอม
ไม่ยอมโอกาส
มันจะยอมยังไงล่ะพี่ช้างในการเลือกตั้งรอบที่แล้วเนี่ยผมกับพี่วีพี่ช้างพบลุงป้อมหลายละลอกสัญญาณหนึ่งที่ลุงป้อมยืนยันคือ มั่นใจ
ครับ
ว่าจะทำการเมืองหลังจากนี้ไปเพื่อประชาชน
อ่ะ แล้วก็ลุงตู่ล่ะ
ลุงตู่
น้องเล็กเนี่ย
ปอประยุทธ์
รอจังหวะวางมือ
รอครับ
รอจังหวะวางมือไหม
ยัง รอจังหวะครับ
รอจังหวะ
รอจังหวะ
รอจังหวะแล้วอ่านเกมข้างหน้าสิว่าจะเป็นยังไง
คือที่บอกว่ารอจังหวะวางมือแปลว่าถ้าไปต่อไม่ได้ก็คงต้องวาง
งั้นตอนนี้อย่างน้อยก็สองปอแหละที่จบไม่ลง
ครับ ถูก
จบยังไม่ลงนะ
เขาบอกอำนาจไง
จบยากอะ
อำนาจเนี่ยคนแบบว่า
จบลง
จบลงไหม
จบลงแต่มันยังไม่ถึง
ลงว่าไง
อ่า
จะเวลา
งั้นมาดูเรามาไล่เป็นลายปอดีกว่า
ครับ
สามปอจบยังไงมาไล่เป็นลายปอปอแรกก่อน
ปอแรก ปอแรกปอแรกคือปอป้อมพี่ใหญ่
ปอหนึ่งพี่ใหญ่
ครับหากพลังประชารัฐจะร่วมรัฐบาลเนี่ยก็ถูกกดดันจากแกนนำในปอป้อมเองในนางพลังประชารัฐเองให้
เออ
ถูกต้องไหม
พ้นจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค
เอออ่า
มีอย่างเดียวนะถ้าคุณจะกดดันปอป้อมได้นะ
ครับ
มันมีอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ
คือ
คือคุณต้องมาคุยกับปอป้อมตัวต่อตัว และเอาตัวจริงเสียงจริงมาคุยกัน
ก็
ใคร
ถึงยอม
ใครมาคุย
และอาจจะเป็นคนที่ป สี่ ไง ที่จะมาคุย
นี่ไง
ป สี่ ตอนนั้นคือแต่ป สี่ เป็นการศึกษาประถมรุ่นเดิม
ถูก
มันต้องเรียนมันจบป สี่
ป สี่ เอานะ
หากปป้อมจำเป็นต้องลงจากจากพรรคหัวหน้าพรรคอะไรแต่เนี่ยจำเป็นต้องหาทายาทและโอกาสที่ทายาทเนี่ย
ครับ อ่า สิป สี่ เนี่ย
ป สี่ เนี่ย
เพื่อที่จะเชื่อมอำนาจใหม่ไม่ให้เสือกัดปอป้อม
นี่ไง
อ๋อเหรอนี่วางขนาดนั้นเลย
ถึงต้องบอกว่าพี่วีผมถึงต้องบอกว่า
แน่นอน
ใคร
ต้องมาคุยกันตรงๆและตัวจริงด้วย
แต่ขณะนี้ปอป้อมเนี่ยยังไม่คิดลง
ปอป้อมไง เพราะอะไร
เพราะยังหวังไอ้เนี่ยเกิดเดดล็อกทางการเมือง
เออนะ
และก็มีโอกาสที่เลือกใครหลายครั้งหลายครั้งก็ไม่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 ได้สักที
เดดล็อกสำคัญเนี่ยก็คือว่าส
อ่า
สว
วไม่โหวตอันที่สองเผื่อถ้าเกิดเพื่อไทยเป็นแกนแล้วก้าวไกลไม่ร่วมด้วยเนี่ย
ครับ
เพื่อไทยเสียงไม่พอ
อ่า
เสียงไม่พอต้องหันหาใคร
อ่าต้องหา
หาลุงหาลุง
หาลุง
หาลุง
โอ้โห
และลุง
ครับ
ก็จะปึ้มขึ้นมา
อ่า
เหรอ
และสามารถจัดการในบางเรื่องที่เพื่อไทยจัดการไม่ได้
ครับ
โอ้นั่นเหรอ
อ่า
ลุงก็เลยมีมีโอกาสอยู่
ลุงมีโอกาสเพราะยังกุมเสียงสวอยู่พี่วีบอกเจ็ดสิบอย่างน้อยเจ็ด
ก็รอจังหวะนี่ไง อ่า
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดอ่ะต่อไปปสองปป๊อก
สิบแปดอย่างน้อยเจ็ดสิบแปด ปสองเนี่ยนะปป๊อกอนุพงศ์ประกาศยุติทางการเมืองก่อนเลือกตั้ง
อันนี้ชัดมากอันนี้ชัดมากเคยให้สัมภาษณ์นักข่าว
ชัดมาก มันก็เลยไม่เป็นเป้าโจมตีจากฝ่ายตรงข้าม
จากฝ่ายตรงข้าม และคำถาม
ในตอนหาเสียงนี่มีใครโจมตีปป๊อกไหมไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะไม่มีครับคำถามเมื่อลงแล้วเนี่ยเสือกัดไหม
ไม่กัด
เพราะ
เพราะมั่นใจในความเป็นเพื่อนกับคุณทักษิณ
เตรียมอะไร
เตรียมฐานรุ่นสิบ
เขารุ่นเดียวกัน
เตรียมรุ่นสิบ
อ่า
ถ้าเกิดเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ย
มีอำนาจก็คงจะไม่มากัด
มีอำนาจ เพราะฉะนั้นลงจากหลังเสือดูสบายกว่าคนอื่น
ดูสบาย
ไม่แน่นะบางทีอาจให้คำปรึกษาเฉพาะหลังก็ได้
แน่นอน
อันนี้รู้ดี
ก็มันมีพี่โอจำได้ไหมตอนปฏิวัติคุณทักษิณเนี่ย
เออ
ตอนเกิดการรัฐประหารปี
อ่า
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยแกนนำปฏิวัติสำคัญ
เออ
อ่า
คือบิ๊กป๊อกนะ
ถูกต้อง
ใช่
และเขาบอกว่าปฏิวัติครั้งนั้นเสียของ
ถูกต้อง
อืม
เดี๋ยวของไหม
เพราะไม่ทำอะไรคุณทักษิณเลย ผมไม่พูดอะไรต่อ
อ่า
อ่ะเป็นว่าปสองก็จะเส้นทางแบบนี้ยุติกำลังปสามล่ะ
อ่า อ่า
ปสามปประยุทธ์ปประยุทธ์
ก็เนี่ยอันแรกเนี่ยถ้ารอมีรัฐบาลใหม่ซึ่งไม่รู้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ
อืม
อืม
ก็ต้องถ้ามีได้ก็ต้องส่งมอบอำนาจ
ส่งมอบอำนาจครับ
ส่งว่ามานะ
อ่า
อืม
รทสชอยากให้อยู่จนสุดท้าย
อ่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ไอ้นี่ก็เขาเขาเรียกว่า
เลือกตั้งซ่อม
ไอ้นี่คือรทสช
ครับ
คือพรรครวมไทยสร้างชาติไม่อยากให้ลุงตู่ออกไปเลย
อ่า
เพราะถ้าลุงตู่ออกไปตัวพรรคเนี่ยมัน
หมดไหม
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดไม่อยากให้ออกเลย
ขายไม่ได้ อ่า
ไม่อยากให้ออกขนาดที่มีเลือกตั้งซ่อมแต่ถ้าเลือกตั้งซ่อมแล้วเอ่อได้มายังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะเพราะว่า
อ่า
รวมไทยสร้างชาติไม่มีจุดขายอื่นนะ
อืม
นอกเหนือจาก
นอกจากบิ๊กตู่นะแต่ถ้าไปแล้วก็สมมุติว่าไปแล้วยังไงก็มีโอกาสเป็นฝ่ายค้านมากกว่ารัฐบาลเออลุงกลับบ้านเถอะ
ลุงตู่อ่า
เออ
อ่า
ถ้าไม่มีลุงผมว่าจะได้เป็นรัฐบาล
ใช
อ่ะเพ่ราะฉะนั้นเรา
สามสิบห้า สามสิบหกคน
สามหกเพราะฉะนั้น
อืม
คิดได้อย่างน้อยนะสี่
เรา
แปด
สี่
เก้าอี้
แปดสามยี่สี่นะ
เก้าอี้นะ เออมีลุ้นนะ
สี่เก้าอี้นะ
อ่าแปดสี่สามสองนะ
นี่คุณเอาแปดหารเหรอ
สี่เก้าอี้นะต้องเก้าแล้วแหละ
เอ อ
ต้องเก้าแล้วต้องเก้าหารแล้วเพราะฉะนั้นรวมไทยสร้างชาติไม่อยากให้ลุงตู่รีบ
เออ อ่ะ
ครับ
วางมือ
อืม
และถ้ากรณีของก้าวไกลเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลยืดเยื้อยาวนานเนี่ย
อ่า
รักษาการยาวไหม
ยาว
โอ้โหวันรีบรีบสรุปทำไมล่ะ
อ่า
รักษาการยาว
รักษาการยาวเนี่ยการที่ไปวางมือก่อนเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวข้าราชการตอนนี้สั่งการไม่ก็ได้ยิ่งไม่ได้เลย
และถ้า
นี่ไง
นี่ถ้ารักษาการถึงสิงหากันยาแต่งตั้งยกย้ายไหม
โอ้โห
แต่งตั้งโยกย้าย
โอ้โห
แม้ว่าจะต้องขอกกตก่อนก็ตาม
ก็ทำได้ครับ
แต่ขอทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ได้
โอ้โหนี่ควบหน้าหลังไอ้ไอ้ไอ้ตำรวจ
ผบทบตำรวจ
ตำรวจ
ตำรวจ
ทหาร
แล้วไม่ใช่ผบตรเดียวระดับอื่นอีกเหรอ
ผบทบ นี่ห้าเสือทบเยอะเลยนะ
โอ้โห ห้าเสือหายไปกี่คน
เออผบเนี่ยเกษียณพรุดเลย
เฮ้ย
<laughs> พรุดเลย
ทั้งตำรวจฐาน
พี่เว
โอ้โห
บกฐานเรือฐานอากาศ
หมดเลยเหรอ
สูงสุด
สมสุขด้วยโอ้โห
ใช่
ปลัดกระทรวงด้วยไหม
ผบตรโอ้โห
ปลัดกระทรวงด้วยไหม
ปลัดกระทรวงเท่าไหร่
ยังยังยังปลัดกระทรวงอีกสองปี
ยังยัง อ่า
เหรอโอ้ไรเพราะการรักษาการยาวนานสุดย่อมเป็นประโยชน์
อ่า
เป็น
ก็มาคิดอีกทีว่าลงหลังเสือแล้วเป็นยังไง
ใช่
พี่เว
เออ
คุณเข้าใจหรือยังว่าทำไมรทสชถึงอยากให้ลุงตู่อยู่
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการแต่งตั้งโยกย้ายแล้วก็โอ้การลงหลังเสือก็ดูดีขึ้นหน่อยนะเพราะฉะนั้นตอน
อ่า ครับ
อ่า
นี้เหลือสองปอเนี่ยที่ยังไม่ชัดเจนถ้าเทียบกับปอป๊อกเนี่ย สองปอก็รอส้มหล่นอยู่แล้ว
นี่เขาลองงี้
อ่า
ครับ
ตอนนี้สองปอ วิตกยินอยู่เรื่องหนึ่งคือตอนนี้ตกลงก้าวไกลที่ยกไอ้หนึ่งหนึ่งสามเนี่ยจะเอาจริงไหม
เออนะ
อ่า
ตกลงคุณจะเอาจริงไหม
ที่หนึ่งสามคือเช็คบินใช่ไหม
อ่าใช่เนี่ยถึงต้องทำตอนนี้ตกลงเอาจริงหรือว่าแย่เล่น
เออ
ถ้าเอาจริงเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าไม่เอาจริงโอเคลงจากหลังเสือค่อยว่ากัน
แต่ถ้าเอาจริงเนี่ยนะแล้วก็ก็เขาส้มหล่นเนี่ยคือสูตรส้มหล่นสูตรนี้เขา
เอ
ครับ
เพื่อไทยไม่จับมือก้าวไกล
อ
นี่สูตรส้มหล่นของสองปอถ้ามีโอกาสนะคือจับมือกับเนี่ย
เออ ครับ นี่นี่ เออ
นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้
ทางนี้รอลุ้นทุกวัน
อันนี้
ทางนี้ก็รอลุ้นทุกวัน อ่ามีส่งคนไปดูแลทุกวันรอกันทุกวัน
นี่หนูเนี่ยด้วยเหรอ
ใช่
สวด้วยเขามีสวผนึก
คือ
ปึ้งเลย
คือถ้าไม่ใช่ก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ยพรรคพวกนี้มีโอกาส
<laughs>
ถูก
เพราะฉะนั้นต้องดูว่าสุดท้ายแล้วความฝันหรือว่าการลงจากหลังเสือของแบบสามปอเนี่ยสุดท้ายจะลงอย่างไรนะ
อืม
การลงแบบเสือไม่กัดเนี่ยยากนะเขาบอกการขึ้นสู่อำนาจยากแล้วแต่การลงสู่อำนาจนี้ยากกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องดูกันยาวๆสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม ยากยาก
สามปอสุดท้ายแล้วจะลงอย่างไรหลังจากที่ครองอำนาจมายาวนานเก้าปีเต็มๆนะครับนี่คือเนชั่นสุดสัปดาห์กับสามบกเสาร์นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ